มาดผู้นำคล็อปป์เผยหนึ่งแข้งพูดปลุกใจเกมบุกทุบสเปอร์ ลุ้นท่าสถิติเกมเยือนย่ำแย่เจาะห้าประเด็นก่อนเกม Liverpool พบกับทางคริสตัลพาเลซ Liverpool ขอยึดจ่าฝูงกันต่อไปซาร่านำสามหน้ากระซวกถิ่นพาเลซที่มีซาฮาป้งสู้นักคืนนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวโดยงานที่ทางเจอร์เก้น คล็อปป์นะผมกุนซือทาง Liverpool ระบุนะฮะก่อนหน้าเกมกับทางสเปอร์นั้นจอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุมช่วยพูดปลุกใจทีมทำให้พวกเขาเก็บสามแต้มมาได้พร้อมชมเคอร์ติส โจนส์ที่มีพัฒนาการอันยอดเยี่ยม โดยงานที่ทางเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool เปิดเผยมาว่าจอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุมกองกลางชาวดัตช์ช่วยพูดปลุกใจคนในทีมในช่วงก่อนเกมในศึกฟุตบอลอังกฤษนัดที่หงส์แดง Liverpool เปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ไปสองต่อหนึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยก่อนลงเล่นนัดดังกล่าวนั้น Liverpool กับทางสเปอร์มีทั้งหมดยี่สิบห้าคะแนนเท่ากันนะฮะทำให้หลายคนมองว่านี่อาจจะเป็นนัดที่ส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ในระยะยาวและสุดท้ายก็เป็นทีมของคล็อปนะฮะที่ได้สามแต้มไปครองโดยพวกเขาเข้ามาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมจากทางโรเบโต ฟิมิโน ถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยตอนก่อนเกมกับทางท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ชินนี่ตะโกนดังลั่นอยู่ในห้องแต่งตัวมาว่าห้ามเล่นห่วยแตกในครึ่งแรกกันอีกนะพวก ซึ่งจริงๆแล้วเราน่าจะมีคนตะโกนแบบนั้นตอนที่อยู่ในห้องแต่งตัวในช่วงพักครึ่งอีกนะเพราะสุดท้ายแล้วเราก็เล่นได้แย่ในอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า ทีหลังจากนั้นคล็อปคนนี้ได้กล่าวระบุนะฮะ โดยกุนซือชาวเยอรมันได้กล่าวชมเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์ดาวรุ่งด้วยว่าที่มีพัฒนาการยอดเยี่ยมเล่นได้ดีในช่วงที่ผ่านมาบางคนอาจจะบอกกับคุณว่าถ้าคุณอยู่กับทาง Liverpool คุณจะเติบโตอย่างรวดเร็วและผมนั้นก็ไม่ได้หมายถึงแค่ในระดับสโมสรแต่ผมหมายถึงการอยู่ในเมืองนี้เลยโดยเคอร์ติสนั้นเป็นเพียงเด็กอายุ สิบเก้า ปีคนหนึ่งจนกระทั่งถึงเวลาที่เขาลงสนามซึ่งจริงๆแล้วนักเตะวัยรุ่นทุกคนนะฮะควรจะทำแบบนั้นส่วนใหญ่แล้วเมื่อนักเตะอายุ สิบเก้า ปีแล้วนะคุณจะบอกว่าคนคนนั้นสามารถเล่นพลาดได้เป็นธรรมดาทุกคนสามารถทำพลาดกันได้มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยแต่พอเราพูดเกี่ยวกับวัยรุ่นแล้วนั่นเหรอเราก็ลืมนึกถึงเคอร์ติสไปเลยสื่อว่าแม้ว่าโจนจะอายุน้อยแต่เขาก็แทบจะไม่มีจังหวะเล่นพลาดให้เห็นเลยนะเพราะเราไม่ได้มองเขาเป็นเด็กอีกต่อไปทั้งที่จริงๆแล้วเขาคนนี้ยังเป็นเด็กคนหนึ่งอยู่แล้วเขาต้องการทำงานอย่างหนักกันต่อไปการทำงานอย่างหนักทำให้เขาไม่เหลิงมากมายนักทุกอย่างมันเป็นไปได้ดีและถ้าเขาทำอย่างนั้นแล้วก็อนาคตของเขาก็อาจจะสดใสสุดๆเลยก็ได้นะ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool เตรียมนำลูกทีมไปเยือนคริสตัลพาเลซในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ โดยจะเป็นคู่แรกนะฮะ และหากพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างที่ต้องการทำให้ทีมคู่แข่งแย่งลุ้นแชมป์ต้องเจอความกดดันเพื่อพยายามทำแต้มไล่จี้ให้ทันที โดยเกมนี้ทางหงแดงคงจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ เพราะพวกเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะลบสถิติการเล่นเกมเยือนสุดย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ โดยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นถึง ห้า แมตช์ติดต่อกัน ฉะนั้นนี่คือบททดสอบสำคัญสำหรับแชมป์เก่ากันเลยทีเดียว โดยเริ่มจากนะผมหนึ่งนะฮะ ข่าวดีไม่มีนักเตะเจ็บเพิ่มเติม สิ่งที่ทำให้ทางสาวกเดอะครอปนั้นโล่งใจที่สุดในเวลานี้ก็คือ การไม่มีรายชื่อนักเตะใหม่บาดเจ็บ เพราะไม่งั้นเจอร์เก้น คล็อปป์คงได้เดินเข้าไปศูนย์ฝึกเยาวชน เพื่อมองหานักเตะดาวรุ่งดวงใหม่สำหรับนำมาใช้ในงานที่ยามหงแดง Liverpool พิการแบบนี้ก็เป็นได้ นอกจากนี้ยังมีข่าวดีเพิ่มอีกก็คือโชเอลมาติฟ เซนเตอร์แบ็กตัวหลักคาดกันว่าจะหายเจ็บและกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบสำหรับลงสนามในเกมเยือนกันอีกครั้ง หลังจากที่เขาต้องพลาดช่วยทีมในแมตช์เฉือนชนะไก่เดือทองท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะผมหากเกิดกรณีที่ทางประกันหลังชาวแคเมรูนยังไม่ฟิตเต็มร้อยแน่นอนว่ากุนซือเลือดน้อยเนี่ยไม่มีทางฝืนใช้งานนักเตะอย่างแน่นอน เพราะเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บหนัก เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่จะถูกนำมาจับยืนคู่กับทางฟาบินโญ่ก็คงหนีไม่พ้นบริสมิมเรียมนะฮะซึ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมปะทะกับทางสเปอร์นั่นเอง ขณะเดียวกันในรายของจิโก้อันคันตาราแม้จะกลับมาลงซ้อมได้แบบเดียวๆแต่ก็คงไม่ได้ลงสนามในแมตช์แมตช์นี้ โดยครอปนั้นคาดหวังว่าจะเห็นนักเตะกลับมาซ้อมร่วมกับทีมแบบเต็มอัตราศึกในสัปดาห์หน้าพร้อมกับเจมิเนอร์และก็ชดันชากิรี สำหรับเตียโก้โชต้าคงต้องรอให้สภาพร่างกายกลับมาฟิตสมบูรณ์มากกว่านี้อีกก่อนสักสองสัปดาห์นะฮะแต่ที่แน่นอนนั้นก็คือนาบีเกจ้าและก็อเล็กออกเล็กชมเรนมีโอกาสที่จะได้ลงสนามในแมตช์แมตช์นี้ ต่อมาในแมตช์ที่สองสถิติเกมเยือนที่น่าสยดสยองหากไม่นับมาติฟที่ยังคงต้องรอดูสภาพร่างกายว่าจะสมบูรณ์แบบเต็มร้อยหรือไม่งานนี้แฟนบอล Liverpool นะฮะคงจะได้เห็นบรรดาขุนพลตัวหลักที่จะกลับมาประจำการช่วยทีมในแมตช์ทีมเยือนเซลเฮิร์พาร์คโดยชุดนี้คงจะหนีไม่พ้นชุดที่เอาชนะทีมของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่ซึ่งแน่นอนว่าอลิซงเบเกอร์เทรนส์เดอร์อาร์โนแอนดูโรเบอร์สันฟาบินโญ่ชแดนฮาร์เดอร์สันและก็จินโญ่เวนดุมคงจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับทางสามประสานหินเหล็กไฟ Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่ และก็โรเบโตฟิมิโน อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ทางหงแดงต้องกังวลก็คือผลงานในการออกไปเล่นนอกบ้านเพราะต่อให้ทีมเป็นนักเตะชุดดีที่สุดนะฮะแต่สำหรับในฤดูกาลนี้พวกเขากลับเล่นได้ไม่ดีเลยในแมตช์เยือนโดยหกแมตช์นอกบ้านเอาชนะแค่สิงห์สงคราม chelsea เท่านั้นที่เหลือคือแพ้กับเสมอโดยเฉพาะแมตช์ที่แพ้ทีมของครอปเนี่ยออกไปโดนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสอยยับไม่นับญาติไปสองต่อเจ็ดและหลังจากนั้นก็เสมอเกมเยือนไปสี่แมตช์ติดต่อกันฉะนั้นตลอดช่วงเกือบสามเดือนที่ผ่านมา Liverpool นั้นสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยเมื่อเล่นนอกถิ่นแอนฟิลด์นั่นเอง ทั้งนี้ทาง Liverpool เคยมีสถิติไร้ชัยชนะจากทางลงสนามหกเกมเยือนในลีกนะฮะเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด ขณะเดียวกันก็เคยเสมอ ห้า แมตช์ติดต่อกันเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ฉะนั้นครอบคนนี้คงไม่อยากจะทาบสถิตินี้ในแมตช์ปะทะกับทางคริสตัลพาเลซอย่างแน่นอน จะมาข้อที่สามนะฮะ มาเน่จอมสังหาร จีอีเกิล สำหรับนักเตะที่มักจะหลอนคริสตัลพาเลซคงจะหนีไม่พ้นซาดิโอมาเน่ เพราะเขาคนนี้สามารถนะผมซัดเกมติดต่อกันเจ็ดเกมได้ ฉะนั้นในการเยือนคู่แข่งในแมตช์แบบนี้ ผู้เล่นที่พวกเขาห้ามละสายตาเด็ดขาดก็คือสตาร์ลูกหนังชาวเซเนกัลรายนี้ โดยก่อนหน้านี้ทีมชาติเซเนกัลจัดการซัดหกประตูติดต่อกันในการเล่นเกมลีกปะทะกับทางคริสตัลพาเลซไม่ว่าจะในสนามแอนฟิลด์หรือที่เซลเฮิร์พาร์คทำให้เขาเนี่ยต้องเป็นนักเตะคนที่สิบที่ยิงได้หกลูกติดต่อกันในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพบคู่แข่งทีมเดียวและก็เป็นแข้งหงแดงคนที่สองที่ทำได้ต่อจากทางโมซาลาห์ซึ่งซัดใส่บอร์นมัธนั่นเอง นอกจากนี้ Liverpool ยังมุ่งมั่นที่จะเก็บชัยชนะให้จงได้นะฮะ เพราะมันจะทำให้พวกเขาสามารถยึดตำแหน่งจ่าฝูงในช่วงวันคริสต์มาสได้สามปีต่อกัน ซึ่งสิ่งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากมาย เนื่องจากในช่วง Boxing Day ที่มีโปรแกรมหาฤโหดรออยู่ การที่ทีมสามารถยึดจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นแบบนี้ จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจได้เป็นอย่างดีในการป้องกันแชมป์ เจ้าว่าข้อที่สี่ ต้องยอมรับว่าคริสตัลพาเลซนั้นมีอดีตผู้เล่นเดอะเรดอยู่ในทีมหลายคน และงานนี้ทำให้บรรดากูรูลูกหนังต่างเชื่อในกฎยิงประตูทีมเก่า ซึ่งโอกาสที่จะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นสูงนะฮะ เพราะนักเตะที่เล่นให้กับทางปราสาทเรือนแก้วในปัจจุบันนี้ เคยเล่นให้กับทาง Liverpool มาแล้วถึงสี่คนกันเลยทีเดียว เริ่มจากมาร์ตินเครีซึ่งเคยเล่นกับทาง Liverpool มาแล้วหกสิบสองเกม และยิงได้หนึ่งประตู โดยในเวลานั้นเขาได้รับการคาดการณ์กันว่าจะเป็นอนาคตของทีม แต่ด้วยปัญหาบาดเจ็บผสมกับฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นัก สุดท้ายก็คงต้องระเหิดออกจากถิ่นแอนฟิลด์ และก็กลับมาได้ดิบได้ดีเมื่อสวมชุดของพาเลซนั่นเอง ฉะนั้นสาวกเดอะครอปอาจจะเสียวหัวใจเล็กน้อย เพราะเกมนี้อาจจะมีพลังแฝงที่มองไม่เห็นทำให้ทาง Liverpool นั้นต้องพบกับความยากลำบากก็เป็นได้ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะผม มุ่งมั่นเก็บสามแต้มเพื่อฉีกหนีคู่แข่ง แต่ตอนนี้ Liverpool มีทั้งหมด ยี่สิบแปด คะแนนขึ้นเป็นจ่าฝูงแบบเดียวๆ โดยมีท็อตแนมฮอตสเปอร์ตามมาเป็นอันดับที่สอง มีแต้มตามหลัง สาม คะแนน ฉะนั้นการที่ทางหงแดงได้โอกาสลงแข่งขันก่อนคู่แข่งหลายๆทีม ทำให้พวกเขาได้มีโอกาสจะโยนแรงกดดันใส่ทีมต่างๆเหล่านั้น แน่นอนว่าหากสามารถบุกชนะพาเลซได้นอกจากจะเป็นการยุติฟอร์มการเล่นในเกมเยือนในลีกที่ย่ำแย่แล้ว ยังเป็นการทำให้พวกเขารั้งตำแหน่งผู้เล่นนำลีกได้อย่างเหนียวแน่น เพราะอย่าลืมนะว่าในช่วงปลายปีที่ต้องลงแข่งขันโปรแกรม Boxing Day หากพวกเขาพลาดโอกาสที่จะโดนคู่แข่งทำแต้มไล่จี้ หรือแซงหน้าก็มีสูงมากยิ่งขึ้น ฉะนั้น สาม แต้มที่ทางเซลเฮอร์พาร์คเนี่ยทำให้ขุนพลหงแดงมีกำลังใจฮึกเหิม และก็พร้อมที่จะลงเล่นโปรแกรมที่สุดแน่นเอียดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่หากทีมพลาดท่าไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ สถานการณ์จะกลับตาลปัตรทันที เพราะทำให้ทางสเปอร์และก็ทีมอื่นๆนั้นกลับมาคึกคักกันอีกครั้ง เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มจากทางฝั่งคริสตัลพาเลซกันก่อนก็แล้วกัน โดยกันที่ทางรอยเฮสสันกุนซือจอมเก๋าพาดีอีเกิลพาเจ้าสองเกมไปต่อกัน นัดล่าสุดที่เปิดรังเสมอกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ทำด้วยบุกไปเสมอกับทางเวสต์แฮมและก็ทำให้รั้งที่ สิบสอง ของตารางณขณะนี้ โดยความพร้อมของทีมในเกมนี้นะผมปู่รอยเนี่ยจะอดใช้คริสติยองเบนเทเก้ที่โดนใบแดงทำให้หัวหอกชาวเบลเยียมที่ยิงไปทั้งหมด สาม ลูกจากทั้งหมด สอง นัดหลังเนี่ยอดลงเจอทีมเก่าในสัปดาห์นี้ โดยสภาพฝั่ง Liverpool ที่ผมสภาพความพร้อมงานนี้นะฮะเจเกนคอปกุนซือของสาวกเดอะครอปเนี่ยพา Liverpool ไร้พ่ายมาแล้ว เก้า นัดในลีกโดยชนะไปแค่ ห้า นัดเสมอไปแค่ สี่ นัด โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านเชือดท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สองต่อหนึ่ง ทำให้ขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงเดียวๆอยู่แล้ว ความพร้อมในเกมนี้คอปนะฮะยังไม่สามารถใช้งานเฟอร์จิล ฟานได ทีโก้อัลคันทาร่า โจโกเมส เชมิเนอร์ และก็ชดานชาคิรีและยังไม่หมดแค่นั้นยังมีคอสตาซิมิคาส แล้วก็เดียโก้โชตาส่วนโชเอลมาติฟต้องรอเช็คฟิตนะครับผมจากการบาดเจ็บที่หลัง ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ของทั้งสองฝั่งนะฮะ ทางฝั่งคริสตัลพาเลซนั้นจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ก็ได้แก่ เบนเซนเต้ กวยต้า เนธาเนียล ไคร ชิกู ชูยาเต้ แกรี่ เคฮิล พาทริก ฟานอันโฮ เจฟฟี่ ชรูฟ ลูก้า มิโรเจวิช เจมส์ แม็กอาเชอร์ แอเบรซี่ เอเซ่ จอร์แดน อายิล แล้วก็วิลฟริด ซาฮานะฮะ ส่วนทางฝั่งทาง Liverpool นั้นใช้ระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้แก่ อลิสัน เบเกอร์ เทรนส์เนอร์ อาร์โน โชเอล มาเตฟ ฟามิโย แอนดรู โรเบอร์สัน จอร์แดน ฮันเดอร์สัน จอร์จินโย ไวดุม นาบีเกซ่า Mohamed Salah โรเบโต ฟิมิโน และก็ซาดิโอ มาเน่ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณที่ร่วมรับฟังกันทุกคนนะครับ